นี่ครับ เดี๋ยวมาเลาะดูปลาช่อน หน้าท่อนะครับชายชายบ้านเขานะครับ เดี๋ยวลองเอานิวโกเทลมาตีดู มาดูว่าจะมีตัวกัดนะครับ มีตัวกัดครับ นิวโกเทลสีส้มครับ ฝากกันด้วยนะครับ กับค่ายฮันเตอร์ครับ นิวโกเทล สาย พี อี ที่ใช้จะเป็นสาย พี อี สองโคนอตพัทนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ นิวโกเทลสุดยอด